ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 นายสมคิด เกินชัย อายุ 56 ปี อายุราชการ 35 ปี วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสงแคน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินลาด ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา มีการบริหารงานด้านวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไปดังนี้ ในช่วงการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีคำสั่งจากจังหวัดชัยภูมิ เรื่องการปิดเรียนทุกโรงเรียนทั้งภาครัฐและเอกชน ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ดังนั้น โรงเรียนจึงได้ดำเนินการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ โดยให้ครูประจำชั้นดำเนินการสอน จัดทำสื่อและใบงานให้กับนักเรียนที่บ้าน และการสอนแบบออนไลน์ สามารถจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่มีความพร้อมได้ โดยในทุกวันศุกร์จะมีการประชุมครูเพื่อประเมินวิเคราะห์ผลการสอนของครูแต่ละชั้นว่ามีปัญหาและอุปสรรคอย่างไร และนำปัญหาที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์และแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วนำไปจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์ต่อไป โดยโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ดำเนินงานในภาคเรียนที่ผ่านมา ดังนี้ วันที่ 8 เมษายน 2564 จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ และรายงานผลการดำเนินงานสู่สาธารณชน วันที่ 9 เมษายน 2564 จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน ณ หาดบางแสน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 รายงานผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีผลพัฒนาขึ้นในทุกๆ ปี วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไม่สามารถเรียนออนไซต์ได้ จึงให้คุณครูได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ วันที่ 11 มิถุนายน 2564 จัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน โดยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน วันที่ 17 มิถุนายน 2564 จัดทำพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2564 และจัดกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน วันที่ 22 มิถุนายน 2564 รับการนิเทศประจำภาคเรียนที่ 1 จากนายสงัดคำเรืองศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 นายชาติชายแอ้นชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่าเท่า ประธานศูนย์บ้านเข้า2 และนายวิษณุฉลองขวัญ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 วันที่ 30 มิถุนายน 2564 ต้อนรับการตรวจเยี่ยมจากนายสุวิทย์ถนอมสัตย์ นายอำเภอบ้านเข้าและคณะ ได้ตรวจเยี่ยมเสนอแนวทางการดำเนินงานตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ให้กับทางโรงเรียน วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามโครงการปีทองการอ่านเขียนภาษาไทย และการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 วันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ดำเนินการมอบทุนกสศ.ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 1/2564 ให้กับนักเรียน วันที่ 6 สิงหาคม 2564 รับมอบถุงยังชีพจำนวน 64 ชุด จากครอบครัวคุณพ่อประเสริฐเทศทอง วันที่ 1 กันยายน 2564 มอบอาคารเรียนเพื่อเป็นศูนย์พักคอยระดับพื้นที่ และร่วมลงนามข้อตกลงกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีบน กำนันตำบลชีบน และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางนาดี วันที่ 10 กันยายน 2564 จัดอบรมการจัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านเว็บไซต์ Canva WordWall และแอปพลิเคชัน Zoom Meeting ภายในโรงเรียนให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำสื่อการเรียนการสอนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น โดยสร้างเพจโรงเรียนบ้านสงแคน โรงเรียนบ้านหินลาด บนเว็บไซต์ YouTube เพื่อให้ครูนำวิดีโอการสอนรวบรวมเป็นชั้นเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนและผู้ปกครองที่สนใจ การประเมินความประพฤติในการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนและสังคมด้วยดีเสมอมา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ตรงต่อเวลาและอุทิศตนในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย และรักษาชื่อเสียง เกียรติยศ และศักดิ์ศรีตำแหน่งหน้าที่เป็นอย่างดี การประเมินคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้าให้ความเคารพเชื่อฟัง สนับสนุนงานผู้บังคับบัญชาด้วยดียิ่งตลอดมา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามวัฒนธรรม จารีต ประเพณีอันดีงามของไทย การประเมินจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูด้วยดีเสมอมา ข้าพเจ้าเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีใบประกอบวิชาชีพภายใต้บทบังคับแห่งกฎหมายและข้อบังคับของคุรุสภาทุกประการ การปฏิบัติงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย มีมาตรการควบคุมดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน ด้านโอกาส โรงเรียนสนับสนุนให้เด็กทุกคนในเขตพื้นที่บริการได้เข้าเรียนทุกคน ด้านคุณภาพ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการศึกษาให้เด็กนักเรียนมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ทักษะวิชาชีพ เป็นคนดีมีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดทำการนิเทศภายใน และการติดตามการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูเป็นประจำ การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อสนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ตามนโยบายปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ จากการดำเนินงานดังกล่าว สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนได้ดีขึ้น มีการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนอาชีพ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในอนาคต ได้นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มาทำเป็นแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ ทัศนคติที่ดี และมีความสุขต่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน